คือผมนึกแล้วล่ะเมื่อวานเนี่ยพอมีรูปผมแล้วมาบอกญี่ปุ่นให้กู้เงินเท่านั้นแหละก็จะลุมผม เล่นงานนายกจะกู้อีกแล้วจริงๆแล้วเงินกู้ก้อนนี้มันกู้อยู่ในยอดพลกห้าแสนล้านอยู่แล้วไง
ถามว่าจะไปพึ่งฟ้าพึ่งดิน นะ ก็ผมเรียนให้ทราบนะลิขิตฟ้าหรือจะสู้ลิขิตตน นะครับณเวลานี้ นะ ประชาชนยังคงแม่นยำ นะครับ ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ผิดหลักสองประการเขาก็คงจะต้องเดินอยู่ต่อไปยังคงเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต่อไป ไม่ต้องถามว่าเฉพาะเปลี่ยนแล้วจะไม่มีการเลือกตั้ง ผมเรียนให้ทราบไปนะเอาตรงๆเลยรัฐบาลสมัยหน้า ถ้าเขามีความแม่นยำในยุทธศาสตร์แบบนี้ นายกคนต่อไปไม่ต้องบอกก็รู้ พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกอีกหนึ่งสมัยแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการเมืองนะภายในประเทศซึ่งการเมืองภายในประเทศต้องยอมรับฮะก็เริ่มร้อนแรงมากขึ้นหลังจากที่เข้าสู่กระบวนการ อภิปรายไม่ไว้วางใจหากมีการเปิดสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็มีการทำนายจากหมอดูมีการทำนายจากสวว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไม่ได้แล้วสิ้นสุดนะครับ จะมีอันเป็นไปนะนายกคนนอกนะจะเข้ามาแทนก็หนีไม่พ้นบิ๊กป้อมนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ในเรื่อง เงินกู้อะไรต่างก็เดี๋ยวถามเขาแล้วกัน คือผมนึกแล้วล่ะเมื่อวานเนี่ยพอมีรูปผมแล้วมาบอกญี่ปุ่นให้กู้เงินเท่านั้นแหละก็จะลุมผม เล่นงานนายกจะกู้อีกแล้วจริงๆแล้วเงินกู้ก้อนนี้มันกู้อยู่ในยอดพลกห้าแสนล้านอยู่แล้วไง ที่อนุมัติไปแล้วอันนี้ก็แล้วก็มี คือการกู้เงินเนี่ยนะผมเคยบอกไว้แล้วว่าไม่ว่าจะล้านล้านไม่ว่าจะห้าแสนล้านแล้วก็ค่อยทยอยกู้มา ตามความจำเป็นแหล่งกู้ในประเทศเป็นหลัก อันนี้ทางญี่ปุ่นเขามาช่วยตรงนี้ ถ้าเราจะกู้เขาก็จะกู้ให้ในดอกเบี้ยต่ำ แต่เขามีข้อแม้ว่าต้องดูแลในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะการพัฒนาในเรื่องของการตรวจคัดกรอง นะตาม จังหวัดชายแดนของเราในเรื่องของการ อะไร จากประเทศเราบ้านนะนะ เราก็รู้ว่ามัน มีหลายปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการตรวจคัดกรอง ก็ไม่ใช่ในงบประมาณตรงนั้นนะก็อยู่ในขั้นตอนนั่นแหละนะอย่าบอกว่ารัฐบาลกู้เงินอีกแล้วเลย ก็ทุกคนต้องเข้าใจว่าเราก็บริหารด้วยความระมัดระวังอย่างที่สุดแล้วในเรื่องของ การบริหารทางการเงินการคลังอะนะเราเข้มแข็งอยู่ นะถ้าไม่เข้มแข็งพอขอใครเขาก็ไม่กู้ใช่ไหม แต่ก็เท่าที่จำเป็น นะตอนนี้ทุกคนก็ต้องดูที่ว่ามันจำเป็นหรือเปล่า ใช่ไหมกู้มาแล้วทำอะไรใครได้ประโยชน์ วันนี้ดูแลคนเป็นหลายสิบล้านคนได้รับความชื่นชมจาก ดับเบิลยู เอช โอ ก็ มาแล้วนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เป็นตัวอย่าง นะในภูมิภาคของเราในภูมิภาคอื่นด้วยนะที่เราทำมาทั้งหมดนี่นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องเข้าใจนะ นายกรัฐมนตรีไม่เคยทอดทิ้งใครหรอกเพียงแต่ว่ามันจะทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรหลายเรื่องก็มีการถกแถลงกันในครม.ก็รับข้อสังเกตมานะ นำไปปรับแก้
รักษาการตรงนี้ค่ะ ท่านพูดให้ชัดเจนได้ไหมคะว่ามันยังไง
ท่านท่านรองได้คุยกับท่านพลเอกประยุทธ์นะคะเรื่องกระแสข่าวต่าง
คือ ได้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะกับกระแสข่าวอะค่ะ โอ้ยใครเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ลุงใช้วิธีไม่ตอบ ว่าตาม
แต่ความที่เป็นปึกแผ่นความที่ จะออกมติอะไรออกมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปบังคับใครได้สสทุกคนเป็นผู้ทรงเกียรติ นะครับไปบังคับไม่ได้ไป ขืนใจไม่ได้ ก็ต้องมีการประชุมหารือ ในการประชุมหารือก่อนที่จะลงมติเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นด้วยกันหมดก็มีความเห็นต่างเห็นแย้งก็ต้องมา มาชี้แจงกัน
แต่ก็แนวเดียวกันใช่ไหมคะเวลาโหวต
อธิบายกัน แต่ว่าก็ต้องเคารพ กติกาก็คือมติของพรรคเป็นอย่างไรก็ต้องเป็นไปตาม อันนี้ผมผมคิดว่ามันก็เป็น เป็นสปิริตทางประชาธิปไตย เพราะว่าเราต้องเราต้องเคารพในเสียงข้างมากนี่คือระบอบประชาธิปไตย พรรคร่วมรัฐบาลก็เช่นกันถ้าตอบถือโอกาสตอบคำถามนั่นเลยเนี่ย เราอยู่ด้วยกันเป็นรัฐบาล ใช่ไหมครับถ้าไม่มีใครที่เรียกว่าทำความผิดที่ว่า ทุจริตอย่างมหันต์อย่างเห็นชัดเจนมีมีผลพิสูจน์ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ต้องไปโหวตให้เขา แต่ถ้าเป็นการกล่าวหาเป็น สิ่งที่เขาชี้แจงได้ แล้วก็เป็นเพียงเกมการเมือง เราก็ควรจะต้องเคารพ มติของพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะให้โหวตอย่างไร นะครับก็ ทุกอย่างอยู่ที่ อยู่ที่สปิริตอยู่ที่ดุลพินิจของสสแต่ละท่านแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าการอยู่ร่วมกัน เป็นอย่างไร การ ไปโหวตแหกข้อไปเนี่ย มันก็จะ คือรัฐมนตรีทุกคนเขาก็มีพรรคมีพวกเนี่ยมันก็ไม่จบไม่สิ้น ใช่ไหมคุณบ้างผมบ้างอย่างเงี้ย การเมืองมันก็จะไม่นิ่งเพราะฉะนั้นเราต้องนึกถึงภาพรวมเป็นใหญ่ นะครับเอาประคองรัฐบาลให้ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ตามมันก็ไม่เกินหนึ่งปีแล้วนี่ ใช่ไหมนี่เดือนเข้าเดือนพฤษภาแล้วเนี่ยเหลือเพียงสิบเดือนเท่านั้นเอง ถ้าจะอยู่ครบเทอม ซึ่ง ต่อให้ครบเทอมหรือไม่ครบเทอม มันก็เวลามันก็เหลืออยู่เท่านี้อยู่แล้วนะครับก็ ก็ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ซึ่งซึ่งตอนนี้มันมีข่าวเรื่องของสสรวมตัวกันอาจจะโหวตคว่ำนายกอะไรเงี้ยได้ยินข่าวนี้บ้างไหมแล้วเป็นห่วงไหมคะ เพราะมันก็กระทบในรัฐบาล
อืม ภาษาฝรั่งเขาเรียก it ain't over until the fat lady sings คือนะ คือ ละครยังไม่จบ นะครับอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปอะไร นะครับ
ผมอ้างอิงสื่ออย่างมติชนนะรายงานสววันชัยชี้บิ๊กตู่จะมีอันเป็นไปนะครับนายกคนนอกบัญชีไม่มีใครเด่นเท่าบิ๊กป้อม ตั้งรัฐบาลประสานงานร่วมมือนะครับรัฐบาลเฉพาะการเดินหน้าสู่เลือกตั้งสมานฉันท์แต่จะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับฟ้าลิขิต นะครับอาจารย์วันชัยสอนศิริซึ่งเป็นทนายความได้โพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก ของวันชัยสอนศิริ ว่าจะนายกคนนอกหรือนายกสำรองตามรัฐธรรมนูญ สองเจ็ดสอง อะไรก็เกิดขึ้นได้ หากพลเอกประยุทธ์มีอันเป็นไปไม่ว่าจะด้วยเหตุใดเช่นลาออกถูกโหวตไม่ไว้วางใจหรือศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเรื่องแปดปี นะครับระหว่างนี้ก็จำเป็นจะต้องหานายกใหม่โดยหลักแล้วก็ต้องเอา นายกในบัญชีรายชื่อก่อน ถ้ามาโหวตในสภาแล้วได้ใคร คนนั้นก็จะเป็นนายกไปแต่โหวตแล้วไม่ได้นี่แหละคือต้องใช้ก๊อกสองหานายกคนนอกที่มีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญกำหนด ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหมอชลน่านพิธา นะครับธราวุฒิหรืออุ๊งอิ๊งเป็นบุคคลที่ใดก็ได้นะทั้งนั้น เพียงแต่ต้องดำเนินการตามขั้นตอน นะฮะหนึ่งสมาชิกสภาเท่าที่มีอยู่ขณะนี้ ครึ่งหนึ่งจำนวนสามร้อยหกสิบสามคน เข้าชื่อนะฮะเสนอต่อในชวนหลีกภัยนะฮะประธานรัฐสภาขอให้มีมติ เอานายกคนนอกสองจากนั้นประธานต้องจัดให้มีการประชุมร่วมกันเพื่อขอมติ ถ้าได้มติสี่ร้อยแปดสิบสี่เสียงก็ถือว่าที่ประชุมต้องการเอานายกคนนอกและสามต่อจากนั้นก็ ถึงขั้นเสนอ นะฮะถึงขั้นตอนที่สสนะฮะจะเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรี จะเป็นพลเอกประวิตรหรือใครก็ได้ก็ว่ามานั่นซึ่งอยู่ในขั้นตอนตรงนี้นะดูหน้าตานายกสำรอง นะครับหรือนายกคนนอกเท่าที่เห็นตอนนี้ถ้าไม่มีใครลอยมาจากไหนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ดูเสมือนจะเป็นคนเด่นที่สุดเพราะ ท่านเป็นหัวหน้าพรรคที่มีสสจำนวนมากในระดับหนึ่ง ทั้งสามารถจะประสานความร่วมมือ พรรคการเมืองเล็กใหญ่นะครับ พรรคไหนไม่ร่วมก็เป็นฝ่ายค้านไปนะครับเรียกว่าเป็นรัฐบาลประสานความร่วมมือเฉพาะการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับที่สำคัญของเฉพาะกิจนำไปสู่การเลือกตั้งด้วยความสมานฉันท์ร่วมกับทุกฝ่าย นะครับแม้ว่าจะมีคนนอกหรือคนอื่นที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่ก็ไม่มีความพร้อมไม่มีเสียงสนับสนุนในสภา เหมือนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดังนั้นกระแสข่าวเรื่องของนายกสำรองนายกคนนอกตามรัฐธรรมนูญสองเจ็ดสอง จึงพุ่งเป้าไปที่พลเอกประวิตร ส่วนจะเป็นได้หรือไม่ก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตทนายวันชัยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เป็นสวก็บอกแบบนั้นนะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรก็จับมือกันไปร่วมงานวันแรงงานแห่งชาตินะครับจากนั้นนักข่าวสัมภาษณ์ก็ไม่ตอบคำถามอีกต่อไปหลังจากที่มีกระแสข่าวนี้ในขณะที่ โฆษกรัฐบาลก็บอกว่าพอได้แล้วนะฮะรัฐบาลจะอยู่ครบเทอมไม่มีหรอก พรรคร่วมรัฐบาลก็ยืนยันว่ายังคงปึก กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตกลงมันจะยังไงยังมีความเป็นไปได้ไหมเนี่ยจะโดนป๊อกหรือเปล่าเนี่ยไอ้เรื่องแปดปีอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นยังไงบ้างในเชิงงานสังเคราะห์ ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกนะแล้วก็อธิบายในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ใช่ความเชื่อนะไม่ใช่ความเชื่อ นะครับที่ผ่านมามันก็ฟลุกถูกมาตลอดพูดกันแบบว่าจะมีการรัฐประหารจะมีการรัฐประหารซ้อนจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีจะมีนายกรัฐมนตรีคนนอก นะบิ๊กป้อมอ่าบิ๊กป้อม ประวิตรประยุทธ์อนุพงษ์แตกกันแล้วห้าหกเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย ระยะเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็บอกกันตลอดไม่จริงอ่ะมันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเท่านั้นนะและที่ผ่านมาผมเรียนไว้มันก็ฟุกมาโดยตลอด นะผมบอกไม่แตกกันหรอกมันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองก็เรียกว่าหลักการแบ่งแยกศัตรู ทีนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินเรื่องนายกรัฐมนตรีแปดปี พลเอกประยุทธ์จะอยู่ได้แปดปีครบแปดปีเสร็จจะลงเลือกตั้งไม่ได้ ผมก็เรียนหุ้นส่วนไปแล้วว่าไอ้เรื่องแปดปีเนี่ยมันเป็นหลักพื้นฐานของกฎหมายเลย นะรัฐธรรมนูญมันออกมาปีหกสิบนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยปีหกสิบสองนะครับนั่นหมายความว่าก็ต้องนับตั้งแต่ปีหกสิบสองไปกฎหมายไม่มีผลย้อนหลังนะอันนี้คือหลักเลยแล้วจะให้คุณไม่ให้โทษด้วยมันเป็นหลักพื้นฐานทางกฎหมาย นะครับ ที่เป็นหลักที่เรียกว่า civil law นะครับลายลักษณ์อักษรนะนี่เป็นหลักพื้นฐานเลยไม่มีผลย้อนหลังนะครับศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยังไงก็ยืนบนพื้นฐานเนี่ยแปดปีนั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ปี หกสองยาวไปถึงปีหกหกเป็นไงผมพูดอย่างนี้มากี่กี่เดือนแล้วก็บังเอิญฟลุกเป็นจริงอย่างที่ว่า ต่อให้มีการศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกมาก็ยังคงอยู่ต่อ นะครับถึงปีหกหกพลเอกประยุทธ์ต้องอยู่ถึงปีหกหกครบสี่ปีอ้าวทีนี้มาเลือกตั้งใหม่มาเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ก็อยู่ได้อีกสี่ปีก็คือแปดปีพอดีก็อยู่สองสมัยรัฐธรรมนูญมีเจตนาเพื่อจะอยู่สองสมัยหลักมันแค่นี้ นะครับส่วนเรื่องจะลาออกก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจผมอธิบายย้ำอีกครั้งนะ พอมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจปุ๊บเนี่ย คำตอบคือถ้ายื่น รัฐธรรมนูญไม่ให้ลาออกแล้ว นะครับรัฐธรรมนูญไม่ให้ลาออกแล้วมันลาออกไม่ได้ นะครับอันนี้พวกเราควรจะรู้หลักของกฎหมายก่อน นะครับส่วนเรื่องของมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยพูดกันมากี่ปีพูดกันมาห้า สี่ปีห้าปีเรื่องมาตราสองเจ็ดสองเรื่องนายกคนนอกนายกคนกลาง มีความพยายามที่จะมีนายกคนนอกนายกคนกลางเพื่อหวังตั้งรัฐบาลสมานฉันท์ใช่มีความพยายามจะมี มาตลอดแหละแต่มันมีไม่ได้ไง มันมีไม่ได้ด้วยเหตุและผลของมันที่มันมีไม่ได้ นะครับทำไมอ่ะมันมีไม่ได้ประเด็นคือพลเอกประยุทธ์เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไหมนี่คือหลักอันดับหนึ่งเลยเป็นปฏิปักษ์หรือไม่ถ้าไม่เป็นหลุดไปข้อหนึ่ง สองนะครับที่เป็นปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่กระบวนการการรัฐประหารเนี่ย คือมีการทุจริตคอร์รัปชันครั้งใหญ่ รัฐประหารทุกรอบสิบห้าครั้งที่ผ่านมาสองปัจจัยเนี่ย สองปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการรัฐประหารปัจจัยสำคัญที่มีนายกรัฐมนตรีคนกลาง มีอยู่แค่นั้นนะ ถ้าไม่มีสองปัจจัยนี้มันก็ไม่มี ที่เหลือคืออะไรข่าวลือความเชื่อ ก่อนอะไรก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจทำไมเป็นแบบนี้กี่ครั้งทุกครั้งทุกปี หลักนี้เรียกว่าอะไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง แบ่งแยกศัตรูหวังให้ศัตรูรบกับศัตรูนะครับกลยุทธ์ที่สามและกลยุทธ์ที่สามสิบสามในตำราซุนวู เออต้องเอาให้ละเอียดเอาให้ชัด เป็นพื้นฐานเลยในตำราพิชัยสงครามพื้นฐานสี่ร้อย สองร้อยห้าสิบปีก่อนนะโคตรโบราณเลย ถ้าเราถอดกลยุทธ์มันได้อย่างรวดเร็วทันทีมันเป็นไปไม่ได้เอาไปดูโหราศาสตร์โหราศาสตร์คืออะไรสถิติมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้แต่ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีความแม่นยำนั่นหมายความว่าจะเกิดขึ้นเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ประเด็นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยมีความต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไหมใช่มีความต้องการจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฝั่งเสื้อเหลืองก็ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ฝ่ายของตัวเองเข้ามามีอำนาจในการปกครอง นะครับฝั่งนะฮะเสื้อแดงก็อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงฝั่งเสื้อส้มก็อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเพื่ออะไรเพื่อให้ฝ่ายตัวเองได้มีอำนาจในการปกครองแค่นี้คือหลักเลย ถ้าเราเข้าใจหลักเนี่ยเราจะรู้ว่า ทุกคนก็จะอ้างสิ่งเดียวเรื่องของความเดือดร้อนเรื่องของประชาชนนะฮะเรื่องของทุกภัยของประชาชนจะเป็นปัจจัยสำคัญเป็นปัจจัยหลักเลย นะครับในการต่อสู้ นะครับเพื่อแย่งชิงอำนาจนะครับตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะในเรื่องมาตราสองเจ็ดสองที่บอกว่าจะได้บิ๊กป้อมมาผมเคยเรียนอธิบายไปแล้วไงบอกว่า เรื่องของนายกคนนอกเนี่ยเมื่อเมื่อมันไม่เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนะฮะพรรคร่วมรัฐบาลยังเกาะกันแน่นซึ่งผมเรียนย้ำว่าสาเหตุเดียวนะครับที่รัฐบาลจะล้มเนี่ยมาจากพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีอย่างอื่นเลย พรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเองนั่นหมายความว่าถึงจะเกิดการล้มถ้าพรรคร่วมรัฐบาลไม่แตกกันไม่มีการล้ม นะถามว่าจะไปพึ่งฟ้าพึ่งดิน นะ ก็ผมเรียนให้ทราบนะลิขิตฟ้าหรือจะสู้ลิขิตตน นะครับณเวลานี้ นะ ประชาชนยังคงแม่นยำ นะครับ ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ผิดหลักสองประการเขาก็คงจะต้องเดินอยู่ต่อไปยังคงเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต่อไป ไม่ต้องถามว่าเฉพาะเปลี่ยนแล้วจะไม่มีการเลือกตั้ง ผมเรียนให้ทราบไปนะเอาตรงๆเลยรัฐบาลสมัยหน้า ถ้าเขามีความแม่นยำในยุทธศาสตร์แบบนี้ นายกคนต่อไปไม่ต้องบอกก็รู้ พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกอีกหนึ่งสมัยแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้ แสนจะยากเข็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติ
จงแส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เดินไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน